โอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้ยโวยวายอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ยพี่โลวันนี้มัน Valentine's อะฮัทลืม
ลืมอะไร
ลืมซื้อดอกไม้ดิ
อุ้ยเดี๋ยวนี้มีสาวก็ไม่บอกนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คือโรงเรียนอะเขามีกิจกรรมแลกดอกไม้กันไงฮะก็เลยอยากได้แบบสีชมพูสดใส love ๆอะมีไหมหน้าปากซอยยังซื้อทันปะ
สีชมพูเหรอ เดี๋ยวนะสีชมพู นี่
นี่มันดอกไม้ไหว้พระของมานี่ แล้วมันสีขาว
โอ้ยฮัทพี่จะใช้วิทยาศาสตร์นะเปลี่ยนดอกไม้เนี่ยให้เป็นสีชมพูเลยคอยดู
เฮ้ยจริงดิ
ก่อนอื่นนะพี่จะฉีดสเปรย์อันแรกเข้าไปก่อน นี่แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง มันจะแห้งแล้วพี่จะฉีดสเปรย์ตัวที่สองเข้าไปคอยดูนะฮัท
เฮ้ยเปลี่ยนสีแล้วอ่ะ
เป็นไง
มันเป็นสีชมพูแล้วอ่ะยังเจ๋งอ่ะ เฮ้ยแต่กลิ่นมันแปลกนะพี่โล ไม่เป็นไรช่างเถอะขอบคุณนะ
บ๊ายบาย
มาแล้วครับ
เอ้าทำไมกลับมาช้าจังอะว่าแต่ดอกไม้เจ๋งใช่ปะล่ะเพื่อนๆฮือฮาเลยปะ
คือหาอะไรกันล่ะ แค่ไปถึงปากซอยมันก็เปลี่ยนสีแถมเป็นดอกไม้ไหว้พระอีกกินฉุนอีกด้วย Valentine's fail หมดเลย